จับพิรุธความลับที่ถูกปกปิดตลอดกาล ทำไมเอ็ดเวิร์ดถึงหย่ากับพอลล่าค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ยชีวิตรักของพอลล่าเทเลอร์ค่ะถูกจับตาเป็นอย่างมาก หลังมีข่าวออกมาว่ากำลังปลูกต้นรักครั้งใหม่กับเต้บรมพิจารณ์จิตรค่ะนักธุรกิจหนุ่มทายาทเซ็นทรัลแล้วก็มีภาพของทั้งคู่เนี่ยไปไหนมาไหนด้วยกันออกมาเรื่อยๆค่ะแล้วล่าสุดที่ทุกอย่างเหมือนจะชัดเจนแล้วนะคะว่าในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานี้เองเต้บรมค่ะได้โพสต์ภาพกับพอลล่าแบบรัวๆเป็นภาพคู่รักกันตั้งแต่สมัยที่ยังเป็น puppy love ของกันและกันค่ะจนถึงวัยรุ่นนะจนถึงปัจจุบันเลยซึ่งก็เป็นภาพที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนเป็นโมเมนต์น่ารักและก็หวานมากเลยทีเดียวและหลายๆคนนะคะที่ได้เห็นภาพดังกล่าวต่างร่วมยินดีในรักครั้งใหม่กับคนเดิมของทั้งคู่กันเป็นจำนวนมากค่ะแต่ถ้าหากจนถึงปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชมก็ยังไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริงเส้นทางรักครั้งก่อนของพอลล่าในการเลิกรากับอดีตสามีเอ็ดเวิร์ดบัทเทอรี่หลังจากที่ใช้ชีวิตสามีภรรยาร่วมกันมา สิบสอง ปีมีลูกด้วยกัน สาม คนเลิกรากันเพราะอะไรกันแน่ค่ะโดยในช่วงต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเมื่อดาราสาวพอลล่าเทเลอร์ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี Story โดยระบุว่าพอลล่าอยากจะบอกทุกคนว่าเอ็ดกับพอลล่าไม่ได้อยู่ในสถานะสามีภรรยากันมาสักพักแล้วนะคะแต่ความรักในความเป็นเพื่อนและความเป็นพ่อและแม่ของเด็กๆยังคงอยู่ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราเสมอนะคะซึ่งถ้าหากย้อนไปก่อนหน้านั้นสองวันค่ะชาวเน็ตมีการขุดคุยนะคะว่าทางเจ้าตัวได้เคยโพสต์แคปชั่นข้อความภาษาอังกฤษและก็มีความหมายแปลได้ว่าดวงตาที่แท้จริงรับรู้ถึงการโกหกที่แท้จริงแต่โพสต์ดังกล่าวนะคะจะเกี่ยวกับประเด็นรักร้าวหย่าร้างกับสามีหรือไม่นั้นยังไม่มีใครสรุปได้จบจนปัจจุบันนี้ค่ะ